สวัสดีครับผมท่านผู้ฟังผู้ชมครับ อ่านะครับผมที่ชมในช่องตักอ่าโหราพารวยหรือตักศิลานะครับผมก็จะขอโปรโมทนิดหนึ่งสถาบันของเราก็ตักศิลาของเราก็จะไป เปิดบูธ หรือไปร่วมงานเกี่ยวกับเรื่องอ่านะครับเปิดตั้งโต๊ะดูดวงกันแล้วก็มีการ เปิดสอนระยะสั้น อ่านะครับผม แล้วก็มีการขาย มีตั้งตั้งโต๊ะขายของขายของวัตถุมงคลต่างๆนานาอ่านะครับผมขอเชิญที่ เดอะมอลล์บางกะปิในวันที่แปดที่ผ่านมานะครับถึงวันที่สิบสี่ นะครับผมก็จะไป เปิดสอนที่นั่นแล้วก็ตั้งโต๊ะดูดวงที่นั่นในวันที่สิบเอ็ดแล้วก็สิบสอง นะครับผมขอเรียนเชิญตรงนี้นะครับผมผมแล้วก็มีอาจารย์หลากหลายอาจารย์ที่สลับสับเปลี่ยนกัน มานะครับผม แล้วก็วันต่อไปว่าก็วันที่ต่อจากสิบ สิบสามนะครับสิบสี่ สิบสี่กันยาถึงวันที่สามตุลาที่ อ่าเขาเรียกตะวันนาก็ ติดต่อกันยาวเลยก็ขอเรียนเชิญตรงนี้นะครับผมท่านใดที่อยากจะเจอเจอกันหรืออยากจะไปดูดวงดูดวงหรืออยากจะไป เช่าวัตถุมงคลต่างๆนานาขอเรียนเชิญนะครับผม อ่านะครับผม มาเข้าเรื่องกันในศาสตร์ราหูพารวยศาสตร์ที่จับดาวในอากาศให้แปรเปลี่ยนเป็นเงินและแปรเปลี่ยนเป็นค่ากับข้าวแต่ละวันแต่ละมื้อในวันอาทิตย์ที่สิบเอ็ดกันยาหกห้านี้นะครับผม ดวงดาวดวงแรกที่โคจรเข้ามาอยู่ในตำแหน่งโชคลาภนะครับผมก็คือดาว ดาวพุธนะครับผม ดาวพุธนะครับผม ดาวพุธตามต่อควบคู่กันมาก็คือดาวเสาร์นะครับผม ดาวเสาร์นะครับดาวแห่งสุขภาพอันนี้ดาวแห่งเขาเรียกคำพูด ตามต่อควบคู่กันมาดาวอังคารนะครับผม ดาวแห่งความขยันขันแข็งนะครับอีกดวงดาวดวงหนึ่งดาวอาทิตย์ดาวชื่อเสียง จับสองตัวสามตัวสุดแต่ท่านถนัดนะครับผม แล้วก็เอาไปใช้ได้ทั้งวันนะครับอ่านะครับผมตรงนี้ แล้วก็ท่านใดที่สนใจจะเข้ากลุ่มไลน์ก็จะมีการวางเลขแบบนี้ทุกวัน มีหลากหลายอาจารย์หลากหลายแอดมินที่เชี่ยวชาญด้านศาสตร์การวางตัวเลขก็ขอเรียนเชิญนะครับแอดไลน์ส่วนตัวเข้ามาแล้วก็มี ไลน์ล่างก็คือ กลุ่มไลน์นะครับผมขอเรียนเชิญบอกว่ามาจากศาสตร์ราหูพารวย นะครับขอตรงนี้นะครับผมสนใจโดยไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรทั้งสิ้นนะครับผม ท่านใดที่จะเรียนรู้เรื่องศาสตร์ต่างๆนานาหรือเรียนรู้เรื่องการวางเลขแบบนี้ ก็ขอมีการเปิดสอนในศาสตร์ราหูพารวยณสถาบันตักศิลาของเรานะครับผม วันนี้ผมอาจารย์กิติภูมิตักศิลาก็ขออวยพรให้ทุกท่านประสบแต่โชคดีมั่งมีสีสุขกันทุกคนนะครับผมสวัสดีครับผม